ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเฉยๆ ยอดคนดูพันกว่าทำมันแบบ
ธรรมดา
ทำมันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น 1,500
อ๋อแจ้งเตือน
โอ้ทำมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย 1,700ไอ้เคิล
2,000แล้วพี่
เยอะกว่าไอ้หินทั้งคืนนึงอะ แป๊บเดียวอะ
อุ้ยคนดูเยอะจัง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ แต่ทุกคนทำงานปะคะ
นี่ขนาดทุกคนทำงานนะเนี่ย ถ้าไม่ทำงาน10,000แล้วมั้ง
ใช่
พี่ไมเคิลรับจบอย่างเดียวเลยอ่ะ
โห
ไม่ปฏิเสธ
ไม่รับจบมันยอมหมดอะไปกัน
2,000แล้วพี่
ไม่ปฏิเสธเลย
ผมมันขึ้นโชว์เป็นโนนิชาพัฒน์เชิญได้ดูไลฟ์เห็นปะของกูมันไม่ขึ้นโชว์ของกูที่ไลฟ์ 4-5 พันไม่ขึ้นโชว์
TikTok ไม่รักไงพี่
TikTok ไม่รักกู กดหัวใจก่อน หัวใจรัวๆสวัสดีครับ
อุ้ย เปย์อีกแล้วพี่นิกกี้เปย์หนู
อยากได้เองอ่ะขอด้วย อยากได้เองหนึ่งหนวดนะหนึ่งเร็วเข้ามาเลย หนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มหนวด
ไหนอ่ะ มันใกล้ไปอ่ะ
แว่นนะแว่นหนึ่ง สองสามแว่น
นี่
อู้มีแต่คนบอกว่าคิดถึง เอ้ยมีคนตั้งชื่อเป็นโบแล้ว
เฮ้ยไปบอกให้คนนั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้บอกเลย
เฮ้ยมาแย่งกันป่ะ
ตั้งเอง
เฮ้ยมาแย่งรูปจอมปีศาจกูเป็นรูปเปียโนแล้วเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไปแอบพูดป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาทำเอง
ฮะ
no ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปแอบพูดป่ะเปียโน
พี่นิกกี้
นี่ตั้งแต่รู้จักกันมา 2-3 เดือนนะครับเป็นวันแรกที่ทานข้าวเที่ยงด้วยกัน ปกติไม่เคยทานข้าวเที่ยงด้วยเลยไอ้เคิร์
ทำไมอะพี่
ไม่โนไม่ตื่น นี่เมื่อวานไม่ได้เจอก็เลยคิดถึงกูก็เลยตั้งนาฬิกาปลุก
ไม่
ตั้งแต่ 9:30ตอนเช้า แล้วก็10 โมงก็โทรมาตามกูอีกปลุกกู ไปกินข้าว
เมื่อคืนพี่นิกกี้ไปเที่ยว แต่กลับตรงเวลาเลยตีหนึ่งเท่าไหร่พี่นิกกี้
ตีหนึ่งครึ่ง ไม่เมื่อวานไม่ได้ไปเที่ยวไปหาเพื่อน
ไปเที่ยวเมื่อคืนไปผับ
แต่วันนี้ต้องออกเพราะว่าพี่เบียร์เพื่อนพี่เบียร์มาจากญี่ปุ่นก็เลยพาไปนิดหนึ่ง อยากปัดผมมามองไม่เห็นเลยข้างหน้า
ดูไว้ก่อนพี่นิกกี้ ได้ อ๋อพี่กีตาร์ดูอยู่อ่ะ ฮัลโหล
กีตาร์ดิน้อง อ๋อวันนี้มารับน้องไปกินข้าวครับแล้วก็เดี๋ยวจะชวนไปดูรูปภาพนะครับ แบบพวกแกลเลอรี่อ่ะ ไปดูแกลเลอรี่ครับ40 นาทีนะแล้วก็ไปส่งเปียโนกลับบ้านแล้วก็ผมก็ไปอ่านข่าว ทัวร์มาลงต่อนะครับ
ไม่ได้ไปค่ะหนูไม่ได้ไปคืนนี้ กลิ่นสอบ
อะไรอยู่ใกล้ตัวพี่จะบอกกินสตอป่ะ เอ้าอุ้ย เอ้า นั่งข้างกันแล้วบอกกินสตอป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูไม่ชอบ มันไม่ใช่แบบนั้น พี่นิกกี้ให้ของขวัญหนูอีก
27น้องไล่กี่โมง FC ถาม
ยังไม่รู้เลย
FC ไปช่วยดูน้องด้วยนะครับเดี๋ยวน้องเขิน
ไม่
เขินป่ะ
เขินถ้าไม่มีคนดูหนูเขิน200นี่คือหยุดไลฟ์เลยบอกพี่เขาว่าขอไลฟ์วันอื่นพี่กี้ต้องเข้ามานะจะได้หยุดดึงยอด
โอ้โหได้
มีคนถาม
แต่ไม่ใช่แหวนมั่นนะเดี๋ยวคนตกใจไปโชว์แต่ก็ตกใจโอ้โหตายแล้ว
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ตายแล้วโอ้โห
ตลก น่ารักไหม so cute ไหม
ไม่ใช่แหวนมั่นไม่ใช่แหวนอะไรทั้งนั้น FC เป็น accessory เพราะว่าน้องเขาชอบใส่ accessory เฉยๆครับ FC ไม่เกี่ยวกับแหวนมั่นเลย ตกใจหมดวันนั้นน้องที่ไปถามพ่อ ป๊าป๊าพี่นิกกี้แฮนนี่สวยไหมสะดุ้งเลยกลัว
ตลกอ่ะ
พ่อรีบตักข้าวให้แม่เลยพี่จำได้
อะไรพ่ออะไรนะพี่
พ่อรีบตักข้าวให้คุณย่าเลย
หรอ
แบบต้องใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อ
ตลกอ่ะ So cute. อ๋อหนูเลื่อน flight แล้วค่ะกลับวันที่7เดือนหน้า
ไม่ใช่แหวนจองด้วย มีหลายคนคิดแหวนจองไม่ใช่แหวนจองเป็น accessory เฉยๆเหมือนข้อมือเหมือนต่างหูอะ
ใช่แต่พี่นิกกี้บอกว่าต่างหูแพง ใช่ไหม
ต่างหูแพงกว่า
อืมก็เลย
ก็เลยให้แหวนข้อมือแพงกว่า บอกเปียโนว่าไม่มีตังค์แล้ว พี่ไม่มีตังค์แล้วถ้าเกิด ต่างหูกับข้อมือมันหลายแสนก็เลยเอาแหวนมาก่อนแล้วกันน่ารักน่ารัก สมวัยเพราะเพิ่ง 22อย่าเพิ่งใช้
ใช่
ของแพง ไม่ได้มัดจำไม่ได้มัดจำ
แปลว่าอะไรแปลว่า
ถ้าสายอาร์ก่อนไหมล่ะบอกว่า ไปอยู่แล้วไม่ต้องโทรมา
ไม่ เดี๋ยว ไปอยู่ประมาณ เกือบเดือนค่ะเกือบเดือน ประมาณ อาหารอะไร
ไปนะ
In life ไหม
เอารู้ว่าจะไล่อีกแป๊บนึงก็ได้มั้ง
ขอมีขอน้ำ
ไปไกลๆมันใกล้ไป
ขอพริกน้ำปลาด้วยครับเอามาแล้ว
ยายจะได้เปิดกระโปรง
เป็นไรเนาะ
อันนี้ผัดปูพี่นิกกี้ชอบกิน อันนี้เขาให้มาเหรอ
ให้มาเขาให้เอง
ให้พี่มา
เอาเถอะกินมา
ไม่เป็นไรพี่ผมสั่งมาแล้วครับ
โอ้โหพริก
กินไม่ได้พี่
เออไม่กินอันเนี้ย
ปูอะ อร่อยจัง ไม่หิวไม่หิว
แค่บอกคือเรียกพี่
ค่อยสั่งอ่ะ ไม่ได้สั่งข้าวผัดทูน่านะ แต่ไข่จะไส้ผมสั่ง ครับ อ้าว
ทำอย่างนี้
แหวกให้แหวกให้ เพื่อนกินไข่อะไรเลย
ได้ครับพี่
โอ้โห เลย
พี่ต้องกินมะเขือเทศอ่ะ กินเป็นหรือเปล่า
เป็นดิ
พี่สั่งขนมยังลูก
จะให้ผิวดีนะ
สั่งแล้วใช่ไหม แล้ววินเดี๋ยวรอแล้ววินหิวก่อนแล้ววินใกล้หิวนะ
ไม่เอาอันนี้ ใหญ่ไป
อ๋อไม่กินแบบนี้เหรอ พี่ไมเคิลเอาไหมคะ
ได้ครับ
ผัดเนื้อน้องแชมป์นี่ไม่ได้สั่ง
สั่งครับ เมื่อกี้เขาบอกข้าวผัดทูน่า ผมครับใช่ไหมพี่เขาพูดข้าวผัดทูน่า
ใช่ข้าวผัดเนื้อน้องแชมป์คืออะไรวะ
ไม่รู้ มันดูสูตรน้องแชมป์เลย เดี๋ยวกินให้นะเรากินตอน 3 โมง 3:15
เราไม่ชอบ เร็วมากเลย เรา4,000แล้ว
โทษทีนะครับผม พรุ่งนี้เช้า ไปไหนไปแคมป์หรอ
เอาละเพื่อน ดูของมึงดูเป็นอาหารเด็ก ใช่ป่ะ ดูเหมือนอาหารเด็กป่ะ ใช่ เอาเลยกินเลย เอาเลยมึงกินเลยไม่เอา
เด็กกินแค่เผ็ดเนี่ยผมเอากลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มต้องกิน
เป็นไงบ้างรสชาติอร่อยเหรอ มันคืออะไรวะ
เหมือนหอมมันเนื้อพี่
ดูเหมือนอาหารเด็กวะสีอะ
อืม
ทานข้าวกันยังครับ FC ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นเป่า
ทานข้าวกันยังจ๊ะ
เดี๋ยวกลับไปนอนนะลูกนั่นน่ะ
4,500 คนเนี่ย
เอาอีก
คนดูเยอะมาก
อย่าไป รีบนอนนะ เอาไหม
อ๋อยิ้มยิ้มเมื่อกี้
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่กลับบ้าน
ไม่ได้ไลฟ์นานอ่ะ
รอบนึงครับ
ทำไมไม่มาไลฟ์บอก FC หรอ
นะ
อะไรเนี่ยมือสกปรกหมดแล้วเนี่ย
เมื่อวานไม่ไลฟ์ด้วยไม่เจอผมด้วยบอกว่าขอพักสมองเครียดจากโซเชียล
เจอเหรอแค่แบบโซเชียลเหรอ
บอกเครียดจากโซเชียลขอพักสมอง ไม่มีใครว่าอะไรอยู่เลย
ก็เยอะ ไม่ชอบ
หนูอย่าง่วงนะลูกเบอร์นะลูกไม่ได้นะลูก โทษครับเมื่อกี้ผมสั่ง
มีคนนั่งกินข้าวด้วยกันตั้ง 5,000 คนเนี่ย
เดี๋ยวผมเรียกให้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมเรียกแก๊ปให้ ให้ผมเรียกแก๊ปให้ดีกว่า5 นาทีได้ใช่ไหม ไม่เราไปตามหลังไป เอาไปอีกล็อตหนึ่ง
FC อวยมาก
อะไรนะ
อวยหนูมาก
ใช่ผมบอกเขาว่ามีแต่คนรักเขาเปียโนคนรักเขาตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครว่าเขาสักสองคนนะ อย่าไปสนใจเลย
อะไรนะ เราพี่คุย
บอกว่าในช่วงนี้นะมี FC รักนะบางคนนะเขาไม่มี FC สักคนเลยนะแต่เขาโดนด่า
เอาเอง
เศร้ากว่าอีก แล้วพายเป็นกลายเป็นไม่คุยกับผมด้วย เมื่อวานนะแป๊บหนึ่ง2 ชั่วโมงบอกว่าอยากพักสมอง
แล้วเขาต้องเช็ค
<laughs> แต่จ๊ะ เอาไม่พูดอีกแล้ว ไม่พูดอีก
แบบนี้ไม่เอาเลยไม่งั้นพี่จะปล่อยให้หนูอยู่นี่เลยนะ
ตอกไอ้เคิลตอก ตอกคือมึงหยุดพูดตอก
ไม่ได้นะง่วงก็ง่วงไม่กินข้าวก็ไม่กินข้าว ทำแบบนี้
ขอโทษทีนะครับเสื้อส่งได้ปลายเดือนครับถามไอ้ นะครับโรงงานเขากำลังรีบเร่งผลิตอยู่นะครับเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าคนสั่งเยอะนะครับขอโทษทีนะครับ FC ครับ รอแป๊บนึงนะครับ สัญญาว่าถึงมือทุกคนนะครับถ้าไม่ถึงเดี๋ยวคืนตังค์นะครับ FC ถามกินข้าวกับอะไร กับพี่นิกกี้ กับพี่นิกกี้กับพี่นิกกี้ไม่เห็นหรือไง บอกแล้วกับพี่นิกกี้ไม่เห็นไง อ้าวไม่กินข้าวแล้วพอ อะไรข้าวแล้ว ผมลอง อะไรนะ ได้หมดหรือว่าหนูจะกินข้าวมานะ ได้หมดพี่สบายสบาย หรือจะ bye bye FC อ้าวงั้น bye bye FC มาละ
คนดูต้อง5,000
เอาแล้วหนูจะยังไงพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจหนูเหมือนกัน
วางไว้ตรงนั้น
วางตรงไหน ผมมันมาที่สูงไหม FC ตอนนี้ทำงานแอบหัวหน้าดูด้วย เขาบอกทำงานแอบหัวหน้าดู สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ยังไม่ได้เลย ช้าจัง โทษนะครับพี่ สั่งก๋วยเตี๋ยวไปปากตามให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไมวะ ว่างก็กินปั๊บ
ส่วนใหญ่เขาแอบหัวหน้าดูจากที่ทำงานหมดเลยน้องเปียโน
อ้าวมันไม่พักเหรอคะ
โอเคบ๊ายบายไหม FC บอกยิ้มหน่อย
กี้ก็ยิ้ม
บ๊ายบายนะจ๊ะ บุย